ไม่รักจริงไม่บินมา 15 ชั่วโมงนะคะ จากเยอรมันมาถึงที่ไทย ตรงมาที่ DSC อายุจะ 50 แล้วนะคะ แต่ไม่สะดวกแก่ต้องเรียกน้องปุ้ยแล้วนะคะ ปัญหาหลักเลยที่พี่ปุ้ยลดน้ำหนักเยอะเกือบ 30 กิโลแล้วหน้าพี่ปุ้ยกระเปาะแก้มห้อย หน้าห้อย ใต้ตาลึก แล้วก็ตีนกา แล้วก็ตาหน้าไม่กระชับค่ะหน้าเหมือนคนง่วงตลอดเวลาเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าต้องมายกหน้าที่นี่เท่านั้น ประสบปัญหามากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาไปหาพบเจอลูกค้าเนี่ยเขาก็จะทักว่าเรียกป้าตลอดเพราะอายุเยอะก็ต้องเรียกป้า แต่เนี่ยหลังจากทำหน้ากลับไปนี่ต้องเรียกน้องทุกคนแน่เลยเนี่ยผู้เล่น TikTok แล้วก็ส่องมาหาหลายคลินิกมากดู research ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ แต่ตัดสินใจมาที่นี่ที่เดียวเลย แล้วก็ inbox มาใน DSC น้องๆเขาให้ความปรึกษาดีมาก แล้วก็เข้าไปดูรีวิวของอาจารย์ธเนศทำให้รู้สึกประทับใจมาก แล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่มา DSC ต้องอาจารย์ธเนศแล้วก็ต้อง DSC เท่านั้นที่อื่นไม่ไปประทับใจมากจากผลงานของอาจารย์นะคะ แล้วก็ดูจากโหงวเฮ้งด้วยถูกชะตากับอาจารย์ว่าเราต้องทำให้เราสวยได้แน่นอน ก็สวยจริงๆค่ะแผลก็เรียบเนียนสวยดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากค่ะทักกันทุกคนเลยแล้วอยากจะมาทำตามกันทุกคนเลยค่ะพี่ปุ้ยก็บอกให้มาเลยที่ DSC เพราะว่าจากอายุเกือบ50 ตอนนี้ก็เหลือ 30 ต้นๆหน้าจึ้งมากสวยมากไปทำอะไรมา ก็บอกว่าดื่มน้ำ8แก้ว แต่ต้องมาดื่มที่ DSC นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะมาทำดีไหมหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองนะคะให้รีบมาเลยนะคะที่ DSC ทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ทำแล้วก็ดูเด็กลงด้วยนะคะ มาเลยค่ะน้องๆดูแลดีมาก คุณหมอน่ารักมาก แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ DSC ค่ะ